สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ โอ้ยวันนี้พี่น้องวันศุกร์ วันศุกร์ คุณยายก็ พาพี่น้องมาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์เนาะ ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะออกเตรียมตัวซื้อของนะคะ พี่น้องกับบรรยากาศดีดีกี่องศานะตอนนี้ สิบเจ็ดองศาพี่น้อง ซื้อของกลับมาแล้วนะคะ พี่น้อง ลมลื่นไหมโอ้ยพี่น้องเลย นะคะ ลมลื่นมากก็หลังจากที่ไม่ได้ ยายไม่ได้ทำคลิปเนาะ เนื่องจากป่วยมั่งอะไรมั่งแต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ กำลังใจมาเต็มนะคะตอนนี้ดีขึ้นนะคะแต่ก็แค่คอยระวังนะคะเสร็จแล้ว คุณยายก็ไปเตรียมตัวซื้อของนะคะที่จะไปฝากลูกสะใภ้กับลูกชายเนาะ แล้วก็เตรียมกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครเนาะตามที่บอกนะคะเหลืออีกหกวันนะคะพี่น้องจ๋า ยายก็ จะได้หิ้วกระเป๋าขึ้นเครื่องอีกแล้วนะคะ นี่ก็ไปเดินมาแล้วก็ไปซื้อของ ยังไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่อยๆเก็บเพราะว่า คุณตายังอยู่บ้านเนาะ ก็ช่วยกันเก็บช่วยกันอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าอันไหนแล้วก็อย่างหนึ่ง ต้องเตรียม สัมภาระแล้วก็คุณตาจะไปทำงานอีกสองวันนะคะส่วนคุณยายไม่ได้ไปนะคะเพราะว่า หยุดถึงวันบินเลยนะคะก็คือเป็นวันหยุด เข้ามาตรงนี้ก็ยิ่งเย็นสบายนะคะเถียงนาน้อยของคุณยายเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ เตรียมรีดผ้านะคะเพื่อที่จะแพ็คใส่กระเป๋าเนาะ พอได้ของฝากหลายอย่าง ก็ จะได้ไปกรุงเทพนะคะไปพักผ่อนจริงๆ ไปทะเล นะคะแต่ก็ได้ข่าวว่าฝนตกเยอะที่กรุงเทพนะคะพี่น้องเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณยายไทยๆก็พร้อมแล้วเนาะ แล้วก็ค่อยๆรีดผ้าเก็บนู่นเก็บนี่นะคะพี่น้อง ตอนนี้คุณยายก็ยิ้มนะคะ ยิ้มแล้วนะคะ <laughs> จะได้ไป อยู่กับลูกกับเต้านะคะพี่น้องจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน เรื่องสำคัญเลยกินอาหารอร่อยอร่อยเนาะ ทุเรียนงี้ <laughs> ลำไยอย่างงี้ มะม่วงอย่างงี้นะคะพี่น้องปาดน้ำตาลทั้งนั้นเลย พูดเลยพูดเล่นนะคะ กินได้แต่ไม่เกินสองคำสองชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่อยากกินที่สุดก็คือกินปลาสลิดเนาะ หลังจากที่คุณยายไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ พี่น้องเนื่องจากว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยครบนะคะ เนื่องจากป่วยมั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างอย่างที่บอกนะคะ บางทีก็ใจไม่ดี บางทีก็เป็นลมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่วันนี้ก็จะบอกเหลือแค่หกวันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้วันที่สิบหกแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวขึ้นบ้านกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะคุยให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ ไปขึ้นบ้านกันก่อนหิวแล้วนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไปเดินตลาดมาเนาะเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านอาบน้ำนะคะ พี่น้อง ก็วันนี้มันมืดๆบดๆนะคะ แต่ฝนไม่ตกนะคะ อยู่ที่ สิบแปด องศาพี่น้องเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเหมือนฝนจะตกอะไรประมาณนี้เนาะก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะก็มีลมด้วยพี่น้อง ก็เหมือนอย่างที่ยายเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเนาะหลังจากที่ยายไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะเนื่องจากว่าหลายสิ่งหลายอย่างทั้งป่วยทั้งเดินทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงพูดง่ายๆไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ นอนแมบอยู่บนเตียงมั่งนะคะ แต่ก็ช่วงที่ไม่สบายนะคะ พี่น้องคุณตาก็หยุดงานมาดูแลคุณยายเนาะแล้วก็คอยช่วยเพราะว่าบางทีมันไม่ไหวมันเป็นลมมั่งมันเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตอนนี้คุณตาก็จะทำงาน ตอนนี้คุณตาไปซื้อกับข้าว คุณตาจะทำงานอีกสองวันพี่น้องทำงานวันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเอ็ดสองวันนะคะ จากวันนี้ไปเนาะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมจากวันนี้ไปแต่ก็อยู่บ้านอยู่จนถึงอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็ไปทำงานแค่สองวัน เพราะว่ายายจะบินไปกรุงเทพวันวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณตาไปทำงานนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวเนาะส่วนคุณยายก็เริ่มลงมือเก็บกระเป๋าแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดผ้านะคะ รีดเพื่อที่จะพับใส่กระเป๋า ของก็เดินไปซื้อมั่งแข็งแรงก็ออกไปซื้อของพี่น้องวันไหนไม่สบายก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็คุณตาก็เป็นคนไปซื้อกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มานั่งดูว่าอันไหนบ้างเพราะว่าผ้ามันจะต้องรีด เพราะว่าเขาบังคับให้สามสิบกิโลใช่ไหมก็ต้องรีดให้มันเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่พับแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่จะไปฝากลูกฝากป้าน้าอาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ไปหลายอย่างเนาะเสร็จแล้วก็เตรียมตัวบินนะคะเหลืออีกหกวันเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะวันนี้วันที่สิบหกแล้วสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเหลืออีกหกวันนะคะ พี่น้องก็เตรียมตัว วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะหยุดจนถึงวันบินเลยนะคะ เพราะว่า ยายใช้ช่วงวันหยุดเนาะเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆกินอาหารนะคะ ค่อยๆกินอาหารสลัดบ้างอะไรบ้างต้มมะระบ้างอะไรอย่างนี้นะคะกินของอ่อนๆนะคะ แล้วเข้าไปกินอาหารอร่อยๆที่กรุงเทพพี่น้องจ๋าเสร็จแล้วก็ ไหนจะเดินทางไปเรื่องกระดาษนะคะเรื่องกระดาษเรื่องเอกสารที่จะต้องขึ้นเครื่องไปแล้วก็ หมอส่งตัวไปด้วยเพราะว่าเกิดมันเหตุฉุกเฉินนะคะเราก็จะได้ใบกำกับจากทางเยอรมันเนี่ยไปทางนู้นแล้วคุณหมอทางนี้ก็ฝากเขียนจดหมายฝากถึงหมอไม่ว่าโรงพยาบาลไหนน่ะเขาก็จะมีใบส่งตัวไปด้วยว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรยายก็จะไปโรงพยาบาลที่ เออเป็นโรคเบาหวานนะคะไปหาคำแนะนำเพราะว่าภาษาเยอรมันบางครั้งยายไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ถ้าไม่มีคนตาคอยแปลให้นะคะเพราะว่าศัพท์ภาษาหมอมันมันไม่ค่อยเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นยายก็ไปนี่ก็กะว่าจะไปเรื่องน้ำตาลด้วยเรื่องโรคเบาหวานด้วยนะคะจะได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากประเทศไทยนะคะแล้วเมื่อวานนี้ได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกเออก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้รู้ว่าอะไรทำอะไรแล้วเขาเขาก็บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะแล้วก็พยายามดูแลรักษาตัวเองให้ดียายก็เล่าให้ฟังว่าเออขอบคุณค่ะคุณหมออะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเรื่องเอกสารเรื่องที่จะต้องเอาอินซูลินขึ้นเครื่องหรือว่าเข็มขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกอย่างโอเคนะคะใบใบส่งตัวหมอใบรับรองนะคะก็จะไม่มีปัญหาในในด้านการตรวจค้นนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเนาะหลังจากนั้นก็ เตรียมตัวแค่นั้นเองนะคะพี่น้องพบกันแน่นอนค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะฟรังก์เฟิร์ตมิวนิกมิวนิกกรุงเทพนะคะพี่น้อง ยายจะไปถึงนู่นก็ประมาณวันที่ยี่สิบสามนะประมาณบ่ายสองโมงนะคะประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็หลังจากนั้นก็อยู่กรุงเทพสองวันนะคะรอลูกขึ้นมา เราจะมาพบกันที่กรุงเทพหลังจากนั้นก็จะขับรถไปชลบุรีเอ่อไปชะอำนะคะก็จองที่พักไว้ที่ชะอำกับลูกกับครอบครัวนะคะแล้วคอยติดตามเนาะตอนนี้ก็บอกเล่าเก้าสิบนะคะตอนนี้คุณยายก็โอเคยายภาวนาขอให้โอเคจนถึงวันบินนะคะพี่น้องพยายามเอาใจช่วยคุณยายด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนาะว่าจะได้คุยให้คุณเอ่อยายจะได้คุยให้ฟังนะคะเสร็จแล้วก็ยายก็ อยู่บ้านนะคะช่วงนี้ก็อยู่บ้านเสร็จแล้วก็ได้ปลูก มะเขือเทศนะคะ ปลูกผักนิดๆหน่อยๆคือทิ้งไว้แล้วก็ให้เขาโตด้วยธรรมชาติสามอาทิตย์นะคะแต่ตอนนี้เขากำลังสวยเลยเดี๋ยวยายจะพาไปดูนิดนึงเนาะ นี่นะคะ กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยเห็นไหมคะนี่ ก็จะมีดอกแล้วก็มีคะน้า สำคัญเลยก็จะมีมะเขือเทศนะคะ นี่ ก็ปลูกทิ้งไว้นะคะ เพื่อ ให้เขาโตช่วงสามอาทิตย์ช่วงที่ยายไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ให้เขาโตโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นก็กลับมาก็ค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่ายายจะไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ต่างๆ ที่ประเทศไทยเนาะเอามาปลูกในช่วงที่ยายอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ช่วงวันหยุดนะคะ หลังจากนั้นก็ ค่อยว่ากัน โอเคนะคะ ก็บอกเล่า เก้าสิบ ตอนนี้คุณยายก็โอเค เตรียมพร้อมที่จะบินนะคะ หลังจากนั้นก็ลุ้นกันทุกวันทุกวันนะคะจนนับตั้งแต่ เดือนนั้นเดือนนี้จนกระทั่งมาถึงวันนี้วันที่หกแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมโอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณยายไทยๆแต่ตอนนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะฮักกะกดปะฮักกะกดคือเก้าคุณยายไทยๆมาแล้วค่ะนะคะ ถึงจะไม่ค่อยสดใสทักเท่าไหร่ แต่ก็พยายามที่จะทำให้สดใส <laughs> นะคะ ไปแล้วค่ะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากคุณยายไทยๆเนอะบอกเล่า เก้าสิบ นะคะ คงยังไม่ลืมคุณยายไทยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอพี่น้องมีความสุขกันทุกคน สวัสดีเนอะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ